สวัสดีค่ะ เอิ้นว่าพี่น้องมาเก็บหอยเชอรี่เด้อจ้ะคลองนี่ล่ะจ้ะ กับใส่มองปากกระเดิดเนาะเพื่อเพิ่นถือก เอาไปไว้ เฮ็ดปลาแดกที่มันบ่เต็มอ่ะเนาะจ้ะ เนี่ยจับปลาที่เอิ้นมาเนาะ เพิ่นก็สิบ่ไกลหมู่บ้านดอกจ้ะ เพิ่นสิเป็นคลองอันจังซี่ล่ะไปเรื่อยๆเนาะคลองนี่เพิ่นลงมาจาก ภูเขาที่เอิ้นหาหน่อไม้อ่ะเด้อจ้ะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วจ้ะ เริ่มบ่ทันมักหอยดอกจ้ะลงน้ำ บ่ทันเพิ่นมุดน้ำ หอยอยู่นี่มุดน้ำเก่งจ้ะ <laughs> เอิ้นก็บ่รู้เหมือนกันว่าหอยเมืองไทยคือบ้านคือเมืองเพิ่นบ่ เพราะว่าเอิ้นอยู่เมืองไทยบ่ได้ไปหาหอยจักเทื่อจ้ะ โอ้โอ้โอ้ยขวบ เห็นไหมจ้ะ เพิ่นสิมีตะลุงใหญ่ๆจังสิ เป็นคู่เป็นคู่สองสามตัวจังสิเนาะ เพื่อเอิญสิเอาได้เอิญกับอันยังก็ ยุบหญ้าลงมันก็ไปหลายแล้วจ้ะ <laughs> อึ๊บโอ้ย เอาแต่พ่อกินเนาะ คนมาในเพิ่นกินบ่เป็นนะจ๊ะนี่จ้ะ แป๊บเดียวละตักทีเดียวเนี่ย ตักสองสามเทื่อกับพ่อกินแล้วคนเดียวเนาะจ้ะ แต่ว่าเอิญบ่อยากลงเนาะ บ่อยากเปียกก็จ้ะ ว่ามาคอยเพิ่นหลาย เอา ทำไมเพิ่นลงน้ำแล้วเด็ก <laughs> จ้ะ <laughs> เห็นกับเอิญมาเนาะ แป๊บเดียวเนาะ เพื่อเอิญมาเอาเพื่อกัดสีลงน้ำน้ำแน่เนาะจ้ะ โอ้ยลงไปแล้ว มีแต่หน่วยใหญ่ๆด้วยจ้ะเนี่ย เนี่ยจ้ะ หอยเชอรี่อยู่นี่หน่วยใหญ่ <laughs> เพิ่นก็สิลงน้ำไปน้ำแน่เนาะกับปล่อยเพิ่นไป อันใดได้ก็เอา เพิ่นจะอยู่เป็นกองเป็นกองอยู่จ้ะหอยอยู่นี่ เนี่ย หลายเนาะจ้ะ เนี่ย เห็นไหมเนาะ <laughs> เนาะเนี่ย ตักที่นะ หลายจ้ะหลาย เห็นไหมจ้ะมีแต่หน่วยใหญ่ๆสองสามหน่วยอยู่น้ำกันนี่สินะ <laughs> เนี่ย นี่จากคลองที่เอิ้นเก็บหอยนะจ้ะ เพิ่นก็สิยาวไปสุดปูนไปลงทะเลเด้อจ้ะคลองนี่มาจากภูเขาเนาะจ้ะ โอ้ยโอ้ย เออก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นสิถูกบ่ถูกเนาะครั้งแรกได้นี่มาใส่โอ้ ถูกอยู่ไหมจ้ะ อ๋อ <laughs> เต็มอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ ปาด เออก็คิดว่าเพิ่นบ่มีแหม ปาด นี่ตัวใหญ่ๆไหม เสียอย่างเดียวใส่หน่อยไปเนาะเพราะว่าเอิ้นใส่หน่อยเดียว เอิ้นใส่มองเครื่องเดียวเนาะเครื่องนี้บ่ได้ใส่เนาะจ้ะ เห็นไหม ปาด <laughs> เพราะว่า เอิ้นจะไปเฮ็ดงานตอน4 โมงเนาะเพราะว่าเอิ้นมาเที่ยงเด้นี่จ้ะ ปาด แป๊บเดียวไหมจ้ะ ปลากระเดิดไหม มันหลายแท้เนาะ ปาดโถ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  พูดนะ หลายครั้งเนาะมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะจ้ะ นี่จ้าหอยที่เอิ้นได้มาเนาะจ้ะ อันนั้นปลากระเดิด <laughs> ได้ปลาเข็งตัวหนึ่งเนาะ เอิ้นนั่นเอาใส่ทิ้งไว้ประมาณ20 นาทีเนาะเอิ้นก็เก็บหอยไป พอเก็บหอยเสร็จเอิ้นก็มายามเนาะพออันมาได้ใส่อันอิหยังก็เพิ่มเติมปลาร้าเอิ้นเนาะจ้ะก็พอได้อยู่ปลากระเดิดเนาะ หอยได้หลายจ้ะ นี่ หมอบักไงนึง <laughs> เก็บ20 นาทีเด้นี่จ้ะเพราะว่าเอิ้นบ่ค่อยว่างเนาะช่วงนี้งานหลาย ถ้าจังใดคลิปนี้เอิ้นก็จะไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอิ้นฝากไว้นำเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิ้นในเด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่เมตตาเอิ้นมาตลอดเนาะจ้า สวัสดีค่ะ